นะครับ แล้วก็ปัจจัยนะครับ แล้วก็ปัจจัยเราก็ถือว่าได้ร่วม
บนเปลี่ยนสเต็ปใหม่ใช้พระสงฆ์พระคุณเจ้าพิจารณาทีละ4รูป
นะครับ สงฆ์ เราพิจารณาผ้าไตร ถ้าพระสงฆ์พิจารณาผ้าไตรแล้วท่านก็จะพับผ้าไปเก็บไว้ทางสตาฟเจ้าหน้าที่ก็จะมาเชิญผ้าไตรอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอถึง
สกุลรอบกลางวัน ก็ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไม่ขัดศรัทธานะเพราะท่านสาธุชนอยากที่จะทำบุญเหลือเกินอยากที่จะเป็นเจ้าภาพสวดมาติกาสมมติจาก เราจะสวดมาติกาสาธุชนชนรุ่นหลังได้รู้ได้เห็นวันนี้ บารมีของหลวงปู่เริ่มประจักษ์แก่สาย
แต่การทุกคนเรียบร้อยเพราะฉะนั้นการจัดระบบใจดีมากๆ
ร่วมบริจาคข้างล่างเลยตรงเจ้าหน้าที่
ไม่เชื่ออะไรเพราะฉะนั้นก็ ขอให้มีความสุขครับวันนี้ขอบคุณ ทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะท่านพระคุณเจ้าเจ้าที่การสุนทรปัญญาทีโป ฟัง รอนะครับ มา ข้างนอก ไม่ต้องรอ
ก็เหลืออีกไม่มากแล้วจะถึงเวลาสวดมาติกาบังสุกุลรอบกลางวัน ศิษยานุศิษย์ชนที่มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพให้หลวงปู่
ในทุกเวลานะครับซึ่งวันนั้นจะมีผู้แทนท่าน
ให้ทาง มหาช่วยประชาสัมพันธ์ข้างล่างให้เข้าใจ ส่วนเรื่องมาติกา ช่วยกันยังไงก็เลยมีบาตรวางไว้ข้างบนวางไว้ข้างบนจุดหนึ่งท่านก็ช่วยกันคนละบาท2 บาท 10 20 ก็ตามกำลังศรัทธา จากนั้นก็ถึงมี ร่วมบริจาคข้างล่างเลยตรงเจ้าหน้าที่ส่วนมาติกาสกุลรอบกลางวัน ก็ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไม่ขัดศรัทธานะเพราะท่านสาธุชนอยากที่จะทำบุญเหลือเกินอยากที่จะเป็นเจ้าภาพสวดมาติกาสมมติจาก เราจะสวด